นี่เป็นบริเวณหน้าร้านกาแฟซัมเมอร์เอสเปรสโซ่นะคะ นี่เป็นผู้ ตัดหญ้ากิตติมศักดิ์นะคะ คุณแม่เจ้าของร้านนะคะ ท่านทำเองนะคะ มาตั้งแต่สมัยสาวๆจำความได้ท่านก็เมื่อก่อนยุคเก่าที่จะมาใช้เครื่องตัดหญ้าก็จะเป็นอะไรคะพร้า มีดไดหญ้าพร้าเนี่ยโอ้โหอาวุธครบมือมา <laughs> พอมายุคใหม่ก็มีเครื่องตัดหญ้ามาให้สะดวกสบายขึ้น เพราะว่าใครที่มีสวนมีที่ดินนะคะ มีไร่มีท้องไร่ท้องนาจะรู้เลยว่า เรื่องของการตัดหญ้ากำจัดวัชพืชเป็นเรื่องใหญ่ มากๆเลยนะคะ เป็นงานช้างนะคะ บางทีมันเหนื่อยกว่าการปลูกและเก็บเกี่ยวอีกนะคะกำจัด หญ้ากับวัชพืชเนี่ยค่ะ ก็เลยมีการแบบนำยาฆ่าหญ้าใดๆเนี่ยมาฉีดพ่นกันเพราะมันสะดวกนะคะ แต่ว่าผลเสียของยาฆ่าหญ้าเนี่ยมัน ทำร้าย ผู้ฉีดก่อนเลยนะคะ ซึมแล้วก็ระเหยเข้าไปก็จะมีปัญหาไตอย่างที่เคยเล่าไปในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย มันไม่ได้ฆ่าแต่หญ้านะคะ มันทำร้ายระบบนิเวศบริเวณผิวดินหน้าดินด้วยนะคะ พวกไส้เดือนนะคะ แล้วก็พวก สัตว์ แมลงต่างๆที่ เขาเอื้อทำให้ดินดีอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะเขาก็จะตายลงไปด้วยนะคะ แล้วมันก็จะซึมไหลลงสู่ ใต้ดินแล้วก็ ในดินเนี่ยมันก็จะไหลลงไปสู่ชั้นน้ำค่ะ ก็จะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ สารพิษพวกนี้มันก็จะเป็นแบบตกค้างลงไปตามแหล่งน้ำด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ เป็นศาสตร์ของพระราชาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เลยรู้เรื่องนี้นะคะ ก็เลยให้องค์ความรู้นะคะ อยู่ในศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงด้วย ซึ่งสามารถ สนใจนะคะ ไปหาข้อมูลเรียนรู้ได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ ตอนนี้มีสอนกันหลายที่เลยทั้งฟรีก็ใน YouTube นะคะ TikTok เองก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ลองหาข้อมูลฟรีกันได้นะคะ แล้วก็เอาไปลองทำใช้กันนะคะ เพื่อความยั่งยืนนะคะ ของสุขภาพของผู้ ดูแลเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็ผู้ที่ทำการเกษตรปลูกพืชทั้งหลายใดๆนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ที่บริโภคนะคะ ก็จะ ได้รับ ผลดีไปด้วย แล้วก็มันจะยั่งยืนในระยะยาวค่ะ ไม่งั้นเราต้องมาแก้ปัญหาดินเสื่อม อีกนะคะ แล้วพอดินมันไม่สมบูรณ์เนี่ย ค่าใช้จ่ายในการปรุงดินที่จะฟื้นฟูดินใหม่อะมันแพงกว่า ต้องมาเสียค่าปุ๋ยมากมายมหาศาลนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้า สร้างระบบนิเวศของดินดีนะคะ สามารถหมักแค่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่แบบสามารถทำตามธรรมชาติได้ไม่ลดต้นทุนได้มหาศาลเลยนะคะ ก็ พูดไปก็ยังไม่เคยทำเองได้สำเร็จหรอกค่ะ แต่นี้คือเป็นสิ่งที่แบบเรียนรู้แล้วก็ดูที่คนที่เขาสำเร็จแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่า โอ้มันต้องใช้ความตั้งใจแล้วก็ต่อเนื่องทีเดียว แต่ว่าถ้าใครที่มี องค์ความรู้เดิมแล้วก็ทำอาชีพทางด้านนี้แล้วก็ใจรักทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถมีศักยภาพที่สามารถ มีเงินมีเวลาที่จะทำได้เลยและทำเป็นอาชีพได้ก็ลองทำดูนะคะ ก็ถ้าที่บางบ่อใกล้ๆนี้ก็จะมีศูนย์การเรียนรู้บ้านทวีบุญค่ะ เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็สามารถ ติดต่อเข้าไปนะคะ ขอองค์ความรู้นี้ได้ search เข้าไปที่มีเพจแล้วก็ จาก Google Map ก็ไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นศาสตร์ของพระราชาโดยแท้ๆเลยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าท่านนำองค์ความรู้นี้มาสอนแล้วก็ทำเป็นต้นแบบที่ศูนย์ด้วยนะคะ ซึ่งก็ทำที่บางบ่อ นี่เองนะคะ สมุทรปราการค่ะอยู่ใกล้ๆ ABAC บางนานะคะ ก็ลอง มาศึกษาเรียนรู้ดูได้ มันเป็นความยั่งยืนนะคะ การปลูกพืชปลูกต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าเป็นอาชีพอีกนะคะ มันสามารถช่วยบำบัดความเครียดนะคะ ช่วยในการออกกำลังกายนะคะทำให้สุขภาพร่างกายจิตใจสมองแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นความสุขที่เก็บกินได้ นั่นนะคือความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ เขาไปสำรวจนะคะในประเทศที่มีอายุยืนยาว ล้วนส่งเสริมการปลูกพืชปลูกต้นไม้และทำสวนสาธารณะและสวนป่า เพราะเขารู้เรื่องนี้ค่ะ